ยาวพุ่นล่ะ ลูกช้างอุดรนี่เนาะตาเนาะ มันเซิงบ่ตา
บ่ทันเซิงเลย เขาขึ้นมื้อนั้น เขาว่ามันลงก่อน เขาเลย
โอ้ย มันน้อย อย่าฟ้าวไปเซิงมันหลาย
ลูกเขยน่ะมาเสียบให้ มันว่าเจียวเงินอยู่ไทยผมมาใส่
มันตัวน้อยโพด อย่าฟ้าวเฮ็ดให้มัน
บ่น้อยเด้อ มันมีลูกเด้อ ควายมันจังใหญ่
ก็จังว่ามัน
เริ่มเซิงเลยครับ ได้ลูกหนึ่งลูกสอง ผู้ใดควายมันจังใหญ่
มันพอ 2 ปีแล้วบ่นี่
ก็สิบ่พอแล้วบ่ ยังขึ้นเนาะ
จังว่าว่านี่แหล้ว
เขาว่าได้ว่าแต่ปี 7 เดือนนี่เท่าไหร่
นั่นล่ะ
4 เดือนก็
ก็สิประมาณ
2 ปีกว่าตัว
โอ้ ขายบ่นี่ครับ มีคนซื้อ
ขายตัว
เอา ขายก็คัก สิลงนายกบ่
ลงนายก ลงนายก ลงทีมนายก
โอ้ย พี่น้องเอ้ย บาดนี้กำลังอยากได้เงินเด้อบาดนี้ เดี๋ยวเด้อสิบอกราคาดอก สิแปะไว้ ลูกช้างอุดรเนาะ เอาแม่สาวบ่ทันทับเด้อพี่น้อง บ่ทันทับ บ่ทันทับพุ้นล่ะ ท้ายงาม ต้นโตดี พุ้น ท้ายเบิ่นเล่นก็สิ 100 400 เกือบ 104 นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
เฮ้ย ว่าตัวใหญ่ 140 50 เด้อ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ แม่น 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 แม่น
แม่มันบ่ได้นั่นเด้อ ตอนนี้ซื้อลูกมันมา
เอา ใจพี่น้องเบิ่ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวบาดนี้ เอา ครับ ครับ ผมมีแม่สาวน้อย บราห์มันบาโบดนะครับ โบดเทิงเพศ โบดเทิงหู สีนี่แดงจัดเลย แดงเข้มเลยนะครับ นี่ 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 เป็นงัวลูกนอก แต่ว่าใบบ่ยัง ใบบ่ยัง เป็น ถ้าสิแม่นแม่นลูกช็อกโกแลต แต่ว่าบ่มีใบเด้อพี่น้อง ตาบ่ยังใบบ่ตา
บ่ บ่ยัง
เพราะว่าบ่ได้ใบ จะใบจะเฮ็ดเสียใสนะครับ พี่น้อง นี่ มันพอปีบ่อายุนี่
ผมว่าคันอยู่ก็อยู่ส้นปีน่ะ เขาจะว่าตอนซื้อมาเขาก็ว่าทันพอปีอะตอนนั้น แต่มันก็มาอยู่นี่
เขาก็ซื้อมาเนาะ
ครับ
เขาเจ้าแยก เขาเจ้าอยากได้เงิน เขาเจ้าก็เลยขายให้ตา แล้วก็เลยซื้อมาไว้ ซื้อมาไว้มื้อนี้เลยอยากแบ่งพี่น้อง
เขาเจ้าป่วยตัว เขาเจ้าเลี้ยงบ่ได้
โอ้ เราป่วยบ่
เออ ผู้เฒ่าเขาเจ้าป่วย
โอ้ แยกทั้งลูกทั้งแม่ไปบัดนี้
แม่น แม่ก็ไปทางหนึ่ง ลูกก็มาทางหนึ่ง
โอ้ ตาแล้วลูกมาไว้
แม่นเลยครับ
โอ้ ครับ ครับ งามคักขนาดพี่น้องครับ พุ่น
เลยว่าเห็นมันมีเลือดดีก็เลย นี่ที่อยากลงนายกนำเขาก็เลยบ่มีเงินซะเด้
ใช้เงินอยู่นี่
ครับผม
เอา ก็เลยเปิดทั้งงัวทั้งควายเลยมื้อนี้
เปิดทั้งงัวทั้งควาย
คันเว้าพื้นราคาขายกันตัวนี้นี่ตาสิเอาจักบาทตัวนี้
ไว้ว่าสิเอาวาง 15 ละ คันแต่กี้ก็สิห้วยหลายหมื่นอยู่เด้
15,000 บ่สิเอา
ครับ ครับ
ห้วย มันคือพอฟังอยู่พี่น้อง
เพราะมันสายเลือดมันมี คันมัน
อันนี้ราคาเปิดแม่นบ่นี่
ครับ มันบ่
ต่อได้จักหน่อยบ่ตา
เออ ก็สิมีอยู่นั่นแหละ จักหน่อย เห็นว่าน้ำใจคนมันก็มีอยู่ดอก
น้ำใจคนมาหาคน
คนมาหาคนปานนี้มันบ่มี รถมันสิแม่นอยู่บ่
เออ เพิ่นสิลงนายกนำหมู่นะครับพี่น้อง สิเบิดวาระมื้อนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะ
มื้อนี้มื้ออื่นนี่แหล้ว
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ลงทีมนำเขาบ่ได้เป็นนายกดอก
สิไปลงกลุ่ม
ลงกลุ่มนำเขา
อยากได้เงินไปใช้
ครับ
ให้พี่ให้น้องพอได้ไปเล่น
นี่แล้ว ไปหัว หาลางเทื่อก็ได้
เออ เอา แดงบ่มีตำหนิ ผู้ใดมักงัวราคาถูกบาดนี้ พี่น้องว่างัวราคาถูกบ่มี มีล่ะครับ พี่น้องบาดนี้
ครับ ครับ
แม่สาวน้อย สูงอยู่ประมาณเกือบ 130
เลือดก็ว่ามันเลือดช็อกโกแลตอยู่นั่นล่ะ บ่
นี่เลือดช็อกโกแลต แต่ว่าใบบ่ได้มานำเด้อพี่น้องครับ
ก็เบิ่งเอา ก็เบิ่งเอา เบิ่งเขา เบิ่งหยัง เบิ่ง
แดงจึ่งขึ่ง หัวหลุน หูโบด ต้นโตดี หน้าตาดี สวยเลยทีเดียว เปิดอยู่หมื่นกับ 5,000 ราคาเปิด ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อเอา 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 เอา แม่ใหญ่ก็มีบ่อยู่นี่
ครับ ครับ แม่ใหญ่มัน
ไปเบิ่งแม่ใหญ่บาดนี้ ตาไปเบิ่งแม่ใหญ่
ครับ ครับ
บาดนี้มาเบิ่งแม่ใหญ่บาดนี้ แม่ใหญ่แม่นี่แม่ไซส์ 140 เลยพี่น้อง 140 เกือบ 150 นี่ ได้ลูกจักตัวแล้วตา
งัวตัวเดียวคนเด้ ควายได้ลูกตัวเดียว งัวมันก็ได้ลูกตัวเดียวเด้นี่
ได้ลูกแรก
ครับ ลูกแรกนี่ โอ้ เห็นบ่ เขาเบิ่งเขาก็จักควายเขาใหญ่ปานนี้ เขาเบิ่งฮู้จักโลดว่าลูกแรก
นี่เขาเจ้าก็
ควายอยู่บ้านนี่ล่ะ งัวอยู่บ้านนี่ล่ะ
เขาเจ้ามาถามขายให้
ครับ คือกัน ตัวลูกผู้เขาขายไปแล้วตัวเดียวนั่น เขาขายหนี เขาได้เอาแต่แม่มันมา ผมว่าสิมาเอาเลี้ยงเอาลูก พอดีมันมื้อนี้สิลงนายกกะ
ตอนนี้ท้องบ่นี่
บ่ บ่คือจัก บ่จักครับว่าท้องบ่ท้อง
เอามาได้จักเดือนแล้ว
ก็ 3 เดือนกว่าๆ มันจ้อยจ้อยเนาะ งัว
มันก็สิอ้วนนี่
มันกำลังสิเหลี่ยมขึ้นนี่ครับ
แยกลูกออกวันเถอะ
แยกลูกออก อันนี้บ่ได้กรับประกันท้อง บ่ได้
มื้อนี้สิขายเอาแต่ทิน
ห่วย อันนี้ <laughs> กันตัวเทือนมัน มันเสีย มันอยากเฮ็ดจังได๋ มันเสี่ยงแล้วเนาะ มันสิลงนายก มันบ่มีเงินนำเขากัน
มันจ่อเรา
จ่อแล้วมันก็ใกล้มื้อวันที่ โบสถ์อยู่เด้นี่ มีโบสถ์นำเด้นี่ มี
บ่มีตำหนิเนาะ ตางัว
บ่ บ่ บ่มีดอก บ่มีดอก บ่มี
งัวกลับบ้านแล้วก็บ่หมันพร้อมงัวตัวนี้
บ่หมันดอก
มีลูกแยกลูกออกพร้อม
แยกลูกพร้อม
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
สูง 140 กว่า พุ่น เบิ่งตา
ลูกเดียวนี่ ลูกเดียว เบิ่งเขาฮู้จัก
ลูกแรก โอ้ย ลูกสองบัดที่นี่แหละ
ลูกแสงก็สิไปนี่ละ มันจ่อยว่าหั่น มันบ่ขึ้นกันเนาะ มันจ่อยนั่นแหละ คือมันบ่
มันก็สิอ้วนนี่
สิอ้วนนี่ เริ่มสิอ้วนก็สิเริ่มขึ้นตัว คันบ่มีลูก คันมีลูกก็สิมีไปเลยตัว แม่นบ่
เอา แม่น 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 เพราะว่างัวเอาออกจากฝูงเนาะ
ครับ ออกจากฝูง
พุ่นล่ะ บักไงเลยพี่น้องครับ ปัดโธ่ ราคาบาดนี้ตา
ราคาว่าสิ 25,000 พุ่นละ แต่มาก็สิ 22,000 23,000 มันก็ขายดอก คันมันจำเป็นแล้ว
ต่อได้
ต่อได้ครับ
หรือสิเอาเทิงงัวสองตัว ควายอีกตัวหนึ่งก็ได้
เออ สองตัว ควายตัวหนึ่งก็ได้ มาเบิ่งนำกัน
เหมาใส่กันเลย
ครับ ครับ เหมาใส่กันก็ได้
โอ้ย ครับ เอา ความจำเป็นพี่น้อง ฮอดยามจังซี่ละ คันพี่น้องบ่ได้ยามจังซี่ก็บ่ได้ขายละ
ครับ
งานจำเป็นเนาะตาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอา ขอบคุณตาได้หลายครับตา
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ